สวัสดีครับผมนนท์นะครับผม ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะครับของผมที่จะอยู่ที่งาน Expo นะครับก็ถือโอกาสนี้แล้วกันนะครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไม ต้องมาจัดงาน Expo ทำไม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศนะครับต้องเดินทางมาที่งาน Expo ที่ดูไบที่จัดขึ้นในปีนี้นะครับโดนเลื่อนมาปีนึงจากปีที่แล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำไมถึงต้องมาและทำไมคนถึงมากันนะครับก็มีด้วยกันสามเหตุผลนะครับเหตุผลที่หนึ่งก็คืองาน Expo นะครับเป็นงานที่ทำให้เราได้รู้จัก เพื่อนร่วมโลกนะครับกันมากขึ้นนะครับ
زوارنا الأعزاء، لقد وصل العرض المباشر في حديقة اليوبيل إلى كامل طاقته الاستيعابية.
ทุกๆประเทศเนี่ยจะเอาสิ่งที่ตัวเองกำลังพัฒนาอยู่คิดอยู่ทำ อยู่เนี่ย มาแชร์กันนะครับสถาน สถานการณ์ที่คนจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมี
Dear visitors,
ไม่เยอะนะครับ
the Amr Diab concert within Jubilee Park is now at full capacity.
การที่เรามีงานอย่างเงี้ยจัด ขึ้นห้าปี ครั้งนะครับในตัว Expo ใหญ่หรือว่า World Expo แล้วก็อาจจะถี่กว่านั้นสำหรับ Expo ที่เขาเรียกว่า Specialized Expo คือ Expo เล็กนะครับ Expo ใหญ่จะจัดหกเดือน Expo เล็กจัดสามเดือนเนี่ยการที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะรู้จักกันมากขึ้นว่าแต่ละประเทศทำอะไรกันอยู่นะครับอย่างผมเองเนี่ย ก็ได้รู้จักประเทศใหม่ๆเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่มีความรู้ด้านภูมิศาสตร์มากก็เลยไม่ทราบว่าหลายๆประเทศเนี่ย อยู่ที่ในทวีปไหนนะครับงานงานงานนี้แหละครับได้รู้จัก ทั้งทั้งคนจากประเทศนั้นที่มาประจำที่งาน Expo นะครับแล้วก็จากประเทศนั้นด้วยว่าเขามีอะไรตอนนี้ที่เขาทำอยู่นะครับบางประเทศเนี่ยเราได้ยินว่าเป็นประเทศที่ทำในเรื่องของการเกษตรนะครับแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยได้เห็นว่าเขากำลังพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมเชิงดิจิทัลก็แปลกใจนะครับทำให้เราต้องได้อัปเดตตัวเองว่ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆที่เราจะต้องเข้าใจบ้างนะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยก็ควรจะเข้าใจว่าประเทศอื่นเขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับเราจะได้อาจจะไปร่วมมือกับเขาหรือว่าเราอาจจะรู้ว่าเรามีคู่แข่งใครบ้างในตลาดโลกในตอนนี้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยจะมีทั้งการแลกเปลี่ยนด้าน วัฒนธรรมนะครับเป็นตัวหลักเลยแต่ละแต่ละประเทศเอาสิ่งที่ตัวเองเด่นเนี่ยมาโชว์นะครับอีกอย่างนึงก็คือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้านเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าหลายๆหลายๆประเทศเหมือนกันเนี่ยก็จะนำเรื่องของการลงทุนนะครับมาคุยกันบางประเทศเนี่ยมีห้องสำหรับนักลงทุนเลยนะครับมา matching กันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับคนที่จะมาเป็นผู้ลงทุนนะครับอย่างของไทยเนี่ยเราไม่มีตรงนั้นนะครับแต่อย่างหลายหลายประเทศเนี่ยจะมีก็คือว่ามีห้องสำหรับการให้นักลงทุนมาคุยกันเลยนะครับอย่างอินเดียเนี่ยจะมีชั้นสองชั้นเลยที่เป็นเรื่องของการพูดคุยกันระหว่างกลุ่มผู้ลงทุนนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ งาน Expo เนี่ยเป็น โอกาสนะครับให้เจ้าภาพที่จัดเนี่ยได้ประกาศตัวให้โลกรู้นะครับว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนนะครับอย่างงานครั้งเนี้ย ดูไบบอกเราชัดเจนมากเลยครับว่าเขาต้องการจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของภูมิภาคนี้ทั้งในเรื่องของ innovation คือนวัตกรรมในเรื่องของ Industry สี่จุดศูนย์ หรือว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในด้านดิจิทัลนะครับแล้วก็ความเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่อยู่ในภูมิภาคนี้เขาบอกชัดเจนเลยว่างาน Expo เนี่ยหลังจากจบแล้วเนี่ยเขาจะ ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสร้างศูนย์นวัตกรรมใหม่ของโลกนะครับอาจจะเริ่มที่ของภูมิภาคก่อนแต่ว่าดูจากขนาดแล้วเนี่ยมีศักยภาพสูงมากนะครับเพราะว่าเขามีทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นสนามบินนะครับที่รองรับด้านนี้แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในเชิงของการบ่มเพาะนะครับแล้วก็มีการวางแผนไว้หมดแล้วว่าจะมีโรงเรียนจะมีมหาวิทยาลัยนะครับจะมีสถานที่สอนความรู้ใหม่ๆทางด้านดิจิทัลแล้วก็ด้านอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับก็ถ้าเกิดย้อนไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Expo ที่ มอนทรีออลนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นอย่างนั้นนะครับมอนทรีออลต้องการจะประกาศตัวว่ามอนทรีออลเนี่ยเป็นเมืองสำคัญนะครับของทวีปอเมริกาเหนือทวีปอเมริกาเหนือไม่ได้มีแค่อเมริกาแต่ว่ามีแคนาดาด้วยก็มอนทรีออลก็ใช้งานนั้นนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อกี้อาจจะพูดผิดไปเป็นเป็นที่ที่เปิดตัวนะครับหรือว่างาน Expo ที่โอซาก้านะครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับโอซาก้าก็ประกาศประกาศเลยว่าเขาเนี่ยจะเป็นเมืองสำคัญของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นที่ที่เราเนี่ยได้เห็นโทรศัพท์มือถือเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะครับหรือว่าที่เซวิลประเทศสเปนนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งจัดพร้อมกับโอลิมปิกนะฮะก็ทำให้เห็นเลยว่าเซวิลเนี่ยจะเป็นเมืองสำคัญนะครับในด้านของเศรษฐกิจในยุโรปนะครับหรือว่าแฮนโนเวอร์ปี สองพัน นะครับที่เยอรมันหรือว่าที่เซี่ยงไฮ้นะครับปี สองพันสิบ นะครับอันนั้นชัดเจนเลยเพราะว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ย ทำ Expo เนี่ยขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับคือพื้นที่เนี่ยใหญ่กว่า Expo ที่เราอยู่ที่ดูไบเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ เท่าด้วยกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับที่มิลานเองนะครับก็เป็นการปักหมุดบอกว่ามิลานเนี่ยนะครับเป็นเมืองสำคัญ ในอดีตนะครับและปัจจุบันก็ยังสำคัญอยู่คือหลายๆเมืองเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า อาจจะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในอดีตในด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีชื่อเสียงลดลงเพราะว่าเมืองอื่นๆที่เป็นคู่แข่งเนี่ยมาแทนที่นะครับงาน Expo เนี่ยดึงให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่บนแผนที่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นเมืองสำคัญก็เป็นเหตุผลที่สองนะครับที่ทำไมหลายๆเมืองเนี่ยถึงอยากจะเป็นเจ้าภาพเพราะว่ามันเป็นโอกาสสำคัญนะครับก็อีกเหตุผลที่หนึ่งนะครับงาน Expo เนี่ยเป็นงานที่ทุกคนอยากจะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมถ้าเกิดว่าได้เป็นเจ้าภาพจัด ได้ทำให้เมืองตัวเองเนี่ยเป็นที่ที่อยู่ในแผนที่ที่คนอยากจะมานะครับแล้วก็ได้จัดงานเป็นเวลาหกเดือนให้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันมาเข้าใจกันมากขึ้นมาเป็นมิตรกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นแล้วในการที่จะเปิดตัว เมืองของตัวเองนะครับให้เป็นที่ที่จะ ไปอยู่ในแผนที่ของการพัฒนาในอนาคตต่อไปนะครับ เหตุผลสุดท้ายนะครับอันนี้อาจจะเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ มวลมนุษยชาติเนี่ยโดนปัญหาเรื่องโควิดมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับแล้วเราก็เจ็บกันมาเยอะนะครับก็คงเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่า มนุษยชาติเนี่ยจะต้องมีสักงานหนึ่งนะครับที่เราบอกว่าเราไม่ได้แพ้และเราก็จะไม่แพ้ด้วยนะครับเป็นการมารวมตัวกันของมวลมนุษยชาติเพื่อจะบอกว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงร้ายแรงแค่ไหนเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาได้เสมอนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำไมนะครับงานงาน Expo สองพันยี่สิบ เนี่ยถึงได้เลื่อนมาหนึ่งปีนะครับแต่ว่าไม่ได้ยกเลิกไปนะครับก็เหมือนกับโอลิมปิกนะครับที่เพิ่งจัดไปเมื่อปีนี้นะครับกลางปีหรือว่าฟุตบอลยูโรนะครับก็คือคนเราเนี่ยนะครับพยายามจะบอกว่าสถานการณ์มันเลวร้ายยังไงเนี่ยมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพในการปรับตัวเสมอเพื่อจะให้เราเนี่ยกลับมายืนขึ้นอีกครั้งนะครับก็เป็นสามเหตุผลนะครับที่ผมพอจะคิดได้ว่าทำไมงาน Expo ถึงต้องมีการจัดขึ้นนะครับทำไมเราถึงยกเลิกไม่ได้และทำไมเนี่ยเราต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับไม่ใช่ในฐานะของคนไทยเท่านั้นแต่ว่าเป็นฐานะของมนุษยชาตินะครับของประชาคมโลกซึ่งเราจะบอกด้วยการบอกซึ่งกันและกันว่า เราเนี่ยชนะนะครับเราเนี่ยมีมีความพยายามที่จะก้าวต่อไปนะครับก็สามเหตุผลนะครับที่ผมคิดได้ถ้าใครมีเหตุผลอื่นนะครับที่ผมคิดไม่ถึงเนี่ยก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับจะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็สรุปไว้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มาแลกเปลี่ยนความรู้วัฒนธรรมนะครับความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับมาดูว่าประเทศอะไรทำอะไรอยู่นะครับสองก็คือเรื่องการเปิดตัวพื้นที่เจ้าภาพนะครับให้ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็สามก็คือเรื่องของการที่มวลมนุษยชาติเนี่ยมาจับมือกันนะครับแล้วก็ตกลงกันว่าเราเนี่ยจะบอกซึ่งกันและกันว่าเราเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนก็กลับเข้ามากลับคืนมานะครับเพื่อมาเพื่อมาเป็น มวลมนุษยชาติที่มีศักยภาพในการพัฒนาได้อีกครั้งหนึ่งครับผมนะฮะก็อันนี้ผมเดินมาใกล้จะถึงศาลาไทยแล้วนะครับไทยพาวิเลียนเดินไปพูดไปนะครับพอดีว่าไม่มีสคริปต์ก็อาจจะฟังดูแล้ว งงๆหน่อยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะพูดเรื่องอะไรประมาณนี้จริงๆมันควรจะมีสคริปต์นะครับแต่ว่าเนื่องจากผมเองก็ไม่เคยทำ YouTube มาก่อนเอ่อไม่เคยเป็นพิธีกรมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยพูดในที่สาธารณะมาก่อนดังนั้นแล้วเวลาต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยเวลาต้องเขียนสคริปต์เนี่ยยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่เลยนะครับการที่ไม่มีสคริปต์เลยทำให้ตื่นเต้นน้อย <laughs> น้อยลงนะครับค่อนข้างแปลกก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดสามสิบวันนะครับเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะครับจนตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนยอดวิวนะครับแล้วก็สองแสนสองหมื่นแปดพันสิบห้าคนนะครับที่ได้เข้ามา ดูแล้วก็เยี่ยมชม YouTube Channel ของพวกเราทุกคนนะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดที่ผมทำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดจาที่อาจจะผิดพลาดไปในบางครั้งหรือว่าการสื่อสารที่บางทีอาจจะพูดเร็วไปนะครับมีคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นมือใหม่จริงๆนะครับเป็นมือสมัครเล่นเรียกว่าแบเบาะที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในแล้วถ้าเกิดเอาเรื่องของชีวิตคนมาเปรียบเทียบนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะครับผมขอบคุณครับ